สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับครูวัลภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอีกบทบาทหนึ่งของนักจิตวิทยาตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา นะคะ ในขณะที่เด็กๆนะคะซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนนะคะอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะไม่ว่าจะตกเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลย เป็นผู้เสียหาย ผู้ถูกกระทำหรือมาเป็นพยานนะคะ ถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กและเยาวชน ปีการศึกษา 2546 นะคะ ถือว่าเด็กเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ ครูวัลภาได้มีส่วนมีบทบาทในการทำหน้าที่นักจิตวิทยาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุ้มครองเด็กและเยาวชน คือหน้าที่ของนักจิตวิทยาค่ะ ซึ่งมีบทบาทในการช่วยเหลือเยียวยาจิตใจบำบัดฟื้นฟูเด็กที่ถูกทารุณกรรม มีการทำงานแบบสหวิชาชีพนะคะ ใช้การสัมภาษณ์การสังเกตและการช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆนะคะ มีการให้คำปรึกษา แล้วก็คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งถ้าเด็ก นะคะที่กระทำความผิดก็แล้วแต่นะคะ ในหน้าที่ของนักจิตวิทยานะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการสอบปากคำ โดยทำต่อหน้าทีมสหวิชาชีพนะคะทำที่สำนักงานอัยการจังหวัดมหาสารคามค่ะ และที่จังหวัดอื่นๆก็จะมีสำนักงานอัยการของแต่ละจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไม่ได้รับความคุ้มครองหรือมีเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ นักจิตวิทยาสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ และในโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ของเรานะคะ ในอีกบทบาทหนึ่งครูก็เป็นนักจิตวิทยาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยนะคะ และเมื่อมีการ สอบปากคำนะคะ สอบปากคำและก็มีมูลนะคะ ก็จะส่งเรื่องไปที่ศาล ของจังหวัดมหาสารคาม หรือศาลเด็กและเยาวชนนะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ ซึ่งถ้าไปถึงชั้นศาลก็จะเรียกว่าการสืบพยานในชั้นศาลนะคะ วันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจเด็กๆนะคะ และก็ขอให้ลูกๆอยู่รอดปลอดภัย และก็ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ